สวัสดีค่ะอิสานบ้านสาวเฉิมครับพี่น้อง
ครับสวัสดีเบ้าดำครับ
มาเด้อค่ะมาเนี่ยบกแล้วตรงกลางเนี่ยสิพากันเอาเอ้ยตัวนั้นง่ายไงพี่น้องมาเบิ้งมาเบิ้งมาเบิ้งมีแตะปะคองามงามค่ะตอนสอน
นี่ตัวหนึ่งดู
นะย้อนมันเลย
ในเขาแล้วครับ
เอาเย่ป่าเย่สิ
เอ้ตัวสองสามนี่นี่สาม
เห็นแล้วไปเดอะบิ๊กนะ
โอ้ตัวนี้นะ พูดน่ะเถอะหัวปลาก้อนโอ้
มาจังมาตัวหายตัวยังไงพี่น้องแกไปกันไหมเถอะ
นี่จะปลา นี่จะปลา นี่จะปลาคอไงครับ อืมงามไหล ไปยัง
โอ้ดูสักพักนี่แล้วว่าไปเสียละ
ขันมาเลย
เอาค่อยสาเอาเป็นล็อกเป็นล็อกไปเนาะ ปลากระเดิดน้อยหลายหลาย รอดบ่สะดอกบ่รอดดอกนึงเนาะ เนี่ยตักบ่ หาไปจับตัวใหญ่เบิ่งสันสิไปไล่จับตัวใหญ่ก่อนให้สาวหมวยกวดปลาน้อยไปถาเพราะว่า เดี๋ยวไปขัง เพราะจะปล่อยไปโดนบ่ได้
ดูคอ อะไรยุ่นหรอปะดุกปะ
โอ้ย โอ้ปลาดุกอีหลี
ดุกดิดุกไงเริ่มขึ้นแล้วดุกเริ่มขึ้นแล้ว
เริ่ม สาวจะกวดจะให้ถูพังนะ
นี่ปะคอปะคอคอ
ไล่ออกกัน ปลาคอกันกูหนังยังไม่ได้เก็บมาดิแต่ว่าขอสิไล่เก็บปลาคอก่อนจะขึ้นไปขัง อืมไม่ต้องเก็บอันโอ้จะเพิ่งเหยียบร่องเขาท่านป่าเขาจะขึ้นนี้หมด จะได้เก็บปลาคอไปก่อนพี่น้อง
เด้ นี่สองมัน
ลงเลยลงเลย นี่หลุมสิเห็นปะปลากระเดินมาอยู่หลุมสิ ได้ล่ะ เก่นต่มก่อน นี่โอ๊ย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 นี่หลุมไหลอยู่ ปลากระเดินลายอยู่สิเอาหมด ตายปะเนี่ยโอ้อืม
บอ
เดี๋ยวเพิ่งตายแล้วลูก อืม อันอยู่นี่อยู่ นะ
นี่งาม
ไว้ไว้เอาเลย
ไม่ต้องคืน
เดี๋ยวก็ไล่เก็บปากกัน
พูดดิ
ตาย ต้มกับว่าเมนหยอกหยอกไว้ละเนาะ
เต้นออกแล้ว
เอาตายปะเนี่ยไม่ได้
อืมพี่ไหนปะคอน่ะ
เอาปลาคอไปก่อน
นี่เถอะออกตัวนึงนี่ตีน
อันนี้เอาไว้ โอ้คือปลาดุกแค่เนี่ย ลักษณะคือซื่อๆเนาะ นี่แม่ปลาดุก
นี่ตัวนึง ลงหมูหัวเกาละ ลงหมูเกาเถอะน่ะหันละพอ
อืม
ไปแล้ว
ลงมาคืนหลังละ เนี่ยตรงนี้ โอ้ย อืม ต้องต่อยกันนะ โอ้ย
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เก่งขึ้นอย่างนี้ นี่กระดอกกระเดือกคนนี้ อืมพี่น้อง เออมาเบิ่งหลุมนี่ด้วย นี่ฮะ กระดูเหมือนเราไปหมู่
เนื้อตัวหนึ่ง
แต่ว่ายังยังอยู่ อืม อืมปลาดุกปะเนี่ยโอ้ ปลาถือถือปลาดุกปลาดุกไม่ได้จับอ่ะ โดดนี่เนี่ยอีหลี ก็เยินเนี่ยตัวนี้ โอ้ย
เอาไปเบิดแล้วเด้อเบี้ยวสามถังนะ
โอ้ย ว้าย
ปลาดุกขึ้นแล้วบ่นี่ดุกล้วนๆดุกไง
ดุกปลาดุก
โอ้บ่คอไง
อืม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 อึ๊บ
นี่ปลาดุกปลาดุกปลาดุก
นี่
มึงก็มึงก็ อันละอันละ
อืม
โอ้ดุกงาม
อืมโอ้ยมาขาคอย
สองตัวบ่นี่นะ
เก่งเก่ง มวย เก่งอีหลีเก่งอีหลีมวยเขาเหรอปะเนี่ย ลุก ปลาน้อยก็หลาย
มันไหนจิ้มหวยตัวนึงนะปลาดุกนะ อันละ
ปลากระเดือกระหลายอยู่เนี่ยมาเอา
พี่ถือปลาคอนะ ขึ้นแล้วนี่ นี่แม่นขันเหยียบปูดขึ้นรถ
นี่ป่ะ
โอ้เหรอเฮียลี่ลี่ ลี่
อืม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 นี่ปลาดุกบ่เนี่ยคือมันอีก โอ้ยว้ายอีนี่ พี่น้องดูตัวนี้
อืมงาม
ปลาน้อยเขาไปไหนเนาะมันจะไปตัวใหญ่อะ เก็บปลาน้อยนะมัน อีกตั้งหลายเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้เขา เก็บร่องกลางเห็นบ้าง
นี่ดิ
ไม่ด้วย อืม นี่ไง
โอ้ตัวนี้อ่ะ
จะมาเก็บปลาน้อยเด้ ปลาน้อยอยู่ปลาแดกเขาเด้
เดี๋ยวไปคว้าวันนี้เถอะพี่
โอ้ย โอ้ย ลุยกันพักดู
เฮียบูบูอยู่ไหนนี่ตัวนึง
บ้าปลาดุกวะ
ไม่รู้ไป
นี่แต่ปลาเข็ง
บวกกันเถอะไป ไป มีตัวนึงอยู่ดิไป หืม ไม่อยู่วะ
อืมพี่น้องแต่ว่าพี่น้องว่าจะหมดง่ายๆป่ะอยู่ในใบไม้ได้หลายนะคะ
หมุนขึ้นมาสั่นเนาะบุ๊บบุ๊บบุ๊บ
อันนี้ทีมงานก็ค่อยสิเด้เด้ ทิ้งมันโอ้ยไงแฮะพุ่นน่ะ
อืม มันเบิดง่ายได้ปะเข่งมันขึ้นมาเรื่อยดิ
โอเคขึ้นมาเลย ก็หมดง่ายๆ ปลาน้อยไปน้ำบัดเนี่ย ปลาคอมันหมุนเด้ ปลาน้อยปลาหลายตัวน่ะพี่นี่มีแต่ที่ยามน้ำสารเด็ก ยกเว้นปลาเค็งเด้อ มวย เค็งหน่อย
นึกหน่อยนี่เด้ต้มกัน โอ้
ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
นี่ลี
อืมอืม อืม
ไปแล้วไปแล้ว
เอาไปหากระมังซะไป ต้นเลย ปวดปลาหน่อยครับ ปลาประเด็กปลาเข็ง ปลาเด็กปลาเข็งปลาเด็กปลากาคนเห็นบ้าพี่น้อง ได้ว่าหมดง่ายๆได้ป่า แต่ว่าเหยียบหาปลารถคือไม่เห็นกันหรอ
ตอนนั้นนั่นเห็นเรือเลียนอยู่ดิ
ถ้ามีมันขึ้นรถข้างนอกกวน ข้างนอกกวนตมปะเนี่ย ระยะ
นี่เถอะปลาคอไงเนี่ยปลาคอเห็นแต่หัว
อืม นี่ก็พี่น้องปวดเอาปากกระเดิดปากเข็ง
นี่ตัวนึงเห็นแต่หัว
เก่ง
เด้พี่น้อง
นี่ยังเนี่ย
ปลาครับปลาคอ
พ่อบ่
ตะลีดีดี เสืออีกปะนี่
เสียนปลาเข็งมาจกเด้อ ขามันสูงบ่ไหวแล้วครับง่ายค่ะ ไปหน้าไปหน้าเลย
เอาตัวนี้ไปใส่ละเถอะโอนมา
อ๋อ
โอ้พี่น้องตัวบักไงเลยนี่แหละครับ
ไปเด้อทางไปทางมันเด้อ
อุปสรรคเขาน่ะ
เนี่ยเขาก็ย่านอยู่เนี่ยแต่ว่าคันว่ามุดปากก็อยู่นี่หันเมิดล่ะอืมอืม
อือฮึตัวใหญ่ตัวนี้ อืมเออปลาคอใหญ่ เนี่ย
โอ้อีหลี นี่ล่ะ
แต่มันเถอะกวดไป
หมดเก่งมาไปกวดไปแล้วเขาไม่เห็นนะ อืม อืม นี่ตัวนึงอยู่นี่ เห็นละ
ตัวนี้ไปแล้วไปนี่
ยังไปซะละ
ตัวหัวเขาลงอยู่นี่
เอาแล้วนะ
โอ้เห็นแตหาง
นี่นี่ เห็นละ กูนะ
งาม
อืม
ตีมันถือรถไป
อืม
ประมาณแขน
ไงไง
ดำปื้อ
อืม ย่านนี้ ไปทางมันเด้ออย่ามากวนลูกกวนหลานเด้อ
มันไม่กินนี้แล้วมันขึ้นไปแล้วล่ะ
หาอยู่หากิน อืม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 
ตั้งมองเพิ่นไว้แล้วพุ่นน่ะแม่นเบิดนี่เนาะแต่เสียว
เมียนหมดนี่พี่น้อง
แต่ก็เขาบ่ย่อท้อครับ เพิ่นอยู่ไหนนี่เบิดเนาะปลากันดิ
เม่นป่ามัดหนี ก็สู่ขาข่อยบ่ไหวข่อยก็นั่งใส่รถ ถ้าปานนั้นน่ะกายมันน่ะขนาดว่ากวดปลาดีปานใดก็ยังอันยังเกาะ ยังเหลือเต็มอยู่ หนองธรรมศาสตร์จังซี่น่าจะมีปลาขาวเนาะ บ่มี
คนละโซนปลาขาวโซนนั่นเนาะ
ปลาขาวสนสวยพุ่น สนลงสวยประทัน
อืมเอา
ปลากระเดิดเพิ่นมาขอไปใส่เบ็ดอยู่ที่ปีนี้คือบ่เห็นเพิ่นมาเอา
เพิ่นเอาเป็นปลาเค็งตัวปีนี้
ตัวหนึงนั้นอยู่ดิตะคอนะ ย่านคนบ่สน
ดุกวะ
<laughs> ตักเอาไอ้ต้นเจ้าแท้
เริ่ม เริ่มขึ้นแล้วปลาดุก
เด้ปลาคอต้นน่ะกวดกันไปนะ
<laughs> นี่ปลาคอ นี่นะตัวนึง
<laughs> ขันเจ้าบ่ทีมก็บ่ได้ซื้อไม่นะ ติดอยู่รถหันกับว่ามีอย่ามาใส่งานคอยรู้ว่าเก่า
อืมเอาแม่เอาแม่
เออปลาดุกไปอยู่หันบ่
มันถึงลงผงเลย
เดี๋ยวเอารอบหน้า ตอนนี้จะเอาปลาขึ้นไปล่างละ รอบหน้าสิพากันบุกป้านี่สั้นแต่ว่า คือเห็นงูเนาะบัดเนี่ย
เอาเบิ่งช่วยกันเอาหลายๆคน ฮะ
หางไว้เลยดิหางไว้เป็นป้อง
หาไม่เป็นป้องแล้ว
ขึ้นไหม
ขวดไปครับขวดไป ทีมงานบอกจะไปเบียนครับ
ทีมงานนี่เสียถึงที่นี่ ตอนนี้ไม่เห็นป่าเด้แต่ว่าปัดปันเป็นล่าง
ยังไม่ได้ไปต้น
ไม่มีการก็
ลองเลย อืม บวกกันนิดแต่ปลาดุกกัน
บ้าทำไมต้นบ่มีแต่ปลาดุกวะ
สองสามมาดิ
ตอนเฮางุ้มมาคือไม่เห็น อืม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  งานนี่เก็บดีดิ อันนี้ร่องกลางนี่เนี่ย ส่วนสีร่องขอบปะเนี่ยตัวนั้นไปขวดอีก ขวดร่องขอบอีก
ไม่ใช่ปลาคอนะอืมตัวนึง
เดี๋ยวดู
ดีดีดี อืม ปลากระเดือดเลย
เดือดหน่อย แต่ว่าเห็ดประเด็กงามงามเลยปลากระเดือดโบราณนี่ปลากระเดือดเต้า เห็ดประเด็กงาม นี่ตุย ปลากระเดือดปลากระดี ปลาร้าปลากระดี
ตัวนึง อืม
อืมเข่งอ่ะอยู่ในพื้นแม่นปลาเข่งหมดเด้อ เนาะ ไปนี่ป่ะเนี่ย
ไม่เถอะหยิบไปดิน
เขาตั้งไว้ระดับใดก็ได้มาจาก
นี่ครับปลาดุก เอาอยู่ขวดคักๆเลย อู้หุ่นปลาคอสอง ไปยัง
บอกจานที่เด้บอกลูกน้องเราออกมาตัว
นี่
มาเนี่ย
นี่ดิน้ำเหมือนเลยลูกน้องมาฟังผมเลยเนาะ
อืม
เฮ้ย
อืม ขึ้นเต็มกำเลย อิบ บอกจากอุ้มเบ็ดมันละ ดักเอานี่ ไป
ยังไม่ได้กินได้พี่น้องต้องร้อยเพิ่นขึ้นอีก ตัวมันก็ประเด็น
อืม
อืม ปลาดุกหาไว้ใส่ว่ามา ลืม ปลาคอใหญ่ใส่ รุ่นนี้ได้จากโตบุญรอบเนี่ยเอาอันนั้นมาเมนกัน โอ้สแคนน้ำนี่
นี่ต้มน้ำแค่นต้มมันเนาะ
เนื้อแคนตก แคนน้ำสัก
อืม
อันนี้ปลาโดนเห็นปะ นี่อีนี่ มูซะ เดี๋ยวค่อยแบะให้ร้อยป่าลงมาอีกจังหน่อยกันค่ะป่ามันอยู่ในใบใหม่แต่ว่าจะไปขวดกันอยู่ดิแต่ว่ามันเสียวย้อนอันเห็นงูนี่
ไปช่วยกันไปเบิ่งกันช่วยกันหลายๆคนเนาะ
อืม มือสิเบิ้งปล่อยไว้มืออื่นให้เพิ่นลงมาบ่ ขายป่าก่อนบ่ มือเพิ่นมือเพิ่นสิกินหมดเด้
เสียวเนี่ย มีห้องมูมาอีกแล้วดิน
เขาสิได้เมื่อขายป่าอยู่นี่เนี่ยป่ะ คำมาไปนี่ ยังไม่ได้คำดอก อืม เลือกไว้ทาล่าง พันแหลมเนาะ ปลาคอพันแหลมนึกว่าปลาโด สาวโอ้นี่ได้น้ำนะเป็นบ้านนะ
น้ำมาเลยดิเห็นไหมนะ
ว่าสิตายก้อนซุ้มหน่อยนี่เทน้ำใส่ก้อนในบางบึดนึง อ่าหกตัว มาต่อไป อืมโอ้ยเดี๋ยวว่าเข่าจะเถื่อตาเสริมว่ากำป่านะแต่เลยมันว่าเข่า ที่จริงจับป่าแน่นดีอยู่แต่ว่ามันตายแค้นตมโพดก็เลยว่าอยากจับเพิ่น อืมเอา ล้างให้สะอาดดิเพราะว่าน้ำเขาสะอาดล่ะ เก่งใส่เนาะปะเนี่ย นี่แหละค่ะปลาน้องนี่เนาะพี่น้องเนาะรอบนี้ก็ได้ใส่ง่ายเพิ่มขึ้นอีกหน่อยนึงแล้วก็มาได้ปลาคออีกจากสองสามโลนี่แหละนอกนั้นก็ให้พายพี่น้องเบิ้งแน่นี่แหละปลาเมดน้องตะ
หนึ่ง
อืมที่เหลืออยู่ในอุ้มเด้อค่ะขันเหลือก็เลย
สอง สี่อันครับ
ที่เหลืออยู่ในอุ้ม
อืมเอาล่างสีเปลี่ยนแล้ว
อืม
สีปากเปลี่ยนแล้ว
อืมนี่นะนี่นะ อ่าจะล่างที่ไหนจังวะจะเสริมสีล่างปลาก้อนพี่น้องยานปลาตายเนาะค่ะเดี๋ยวค่อยไปเบิ้งกันเบิ้งจะเสริมสีได้เวลาไปขายบ่มือเนี่ยหรือว่าสิเอาต่อลองเบิ้งกันเด้อค่ะยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเด้อค่ะสวัสดีค่ะ
เบานะสวัสดีครับ
แล้วเสริมหักพี่น้องเด้อค่ะ